ระหว่างที่ผมกำลังฝึกเฟนนีอยู่ ผมก็ดันไปกดเจอตี้สตรีมเมอร์นะครับ โดยจะมีการหยิบหมูหวาน วาน้อย กำยำ แล้วก็เดอะลาสโฮมนะครับ
บีบอสไอสัตว์ไอ้เชี่ยกูหนังตรงเลยไอ้สัตว์
พี่นั่ง <laughs> เยอะหลังตรงจริงว่ะพี่ ผมแม่งลุกขึ้นเลย
เติมเพชรราคาถูก คุ้ม แบ่งจ่ายได้ ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้าน ลุ้นรับเพชรที่ LINE at Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเราสตรีมเมอร์ และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท แล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน
ทุกคนเกมนี้ผมกดเจอรุ่นใหญ่นะ นักแข่งเก่าทั้งนั้นอ่ะ มีกำยำมูฮัมหมัดก็คือพี่หมูวานะ แล้วก็การหยิดเล่นจอยวาน้อยเล่นวีชิตา พี่เดอะลาสโฮปเล่นเมดนะครับ น่าจะมันอยู่นะตึงจัดเลย เดี๋ยวผมฟาร์มแดงฟาร์ม blue เสร็จแล้วก็โหนไปฆ่าตรง buff แดงได้เลย คู่กลางเราชนะด้วยเราได้คุมแบบเดินง่ายๆเกมเนี่ย เราเน้นที่กายหยิดนะ เดี๋ยวผมฟาร์มแดงให้เสร็จก่อน แต่ว่าเลนข้างเราโดนอยู่ต้นเกมมั้ง ผมไม่ค่อยรู้ limit เลนข้างเท่าไหร่ แต่ว่าโดนกดอยู่สองเลนเคพี่กาตีแดงอยู่นะ คือผมเอา blue เสร็จแล้วผมโหนไปฆ่าตรง golem ได้ถ้าเขาตี golem นะ แต่ถ้าเขาตี creep ข้างบนอ่ะมันเสี่ยงค่อนข้างแบบอีกฝั่งมันออกง่ายนะ ตรง golem ตรงข้างบนอ่ะ แต่ว่าผมรอให้จอย dash หมดได้ จอยน่าจะใกล้ dash หมดแล้วเดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จจอยน่าจะ dash หมดเคลองดูปึ๊บเคจอย dash หมดอย่างนี้ไม่น่ารอดนะ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับเน้นที่การหยิด
ไอ้เหี้ย
หนึ่งศูนย์เดี๋ยวผมฟาร์ม creep เล็กให้หมดเลยเฮ้ยตรงกลางหมดโดนปะ รออยู่ เฮ้ย mage flick mage flick ไปฆ่า mage ก่อน ขอ creep ได้ไหมเพื่อน เพื่อนได้ไอตัวนี้มี flick อะไม่น่าตายเฮ้ย flick ละ เดี๋ยวรอพี่กายออกมาก่อนเดี๋ยวพี่กายลงไปฟาร์ม creep ล่างนะผมตี creep ตัวนี้เสร็จผมไปฆ่าข้างล่างต่อได้เลยเน้นที่กายหยิด อุ้ยจอยได้หมดแล้ว โอ้แต่แม่งติดกำแพงก๊อกว่ะ อุ้ยโดนดึง ผมโหนออกผมก็รอดนะเมื่อกี้ได้อยู่มั้งเพื่อนน่าจะไหวอะ เพื่อนไม่ไหวป่ะแต่ผมโหนไปผมก็ทำอะไรไม่ได้อะไม่มีบัว ไว้ข้างบนเหมือนมีประเด็นข้างบนครึ่งหลอดอาจจะฆ่าข้างบนได้เพื่อนเราได้คุมแมวขวามันตีเต่ายากอยู่ผมไปฆ่าข้างบนก่อนเดี๋ยว อย่างนี้ต้องโดนมูฮัมหมัดแล้ว เฮ้ยแหลมเปียวด้วยปึ๊บปึ๊บ โอเคตายเชื่อผมเพิ่งรู้ว่าเขาสะท้อนมา สเต็ปสเต็ป carry เราสะท้อน ได้ฆ่าข้างบนแล้ว carry เราน่าจะเล่นง่ายขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวผมฟาร์มแดงก่อน เดี๋ยวผมเน้นจริงๆผมมาตีเต่าค่อนข้างยากนะตัวผมมันเก่งร้านมากกว่าต้องให้เพื่อนช่วยตีอะถ้าจะตีเต่าแต่มันก็มีวิธีตีเต่าอยู่นะถ้าเล่นเฟนีก็เราตีเต่าล่อให้อีกฝั่งเข้ามาแล้วเราก็ fight เลยอะเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูตีเต่าปุ๊บเดี๋ยวอีกฝั่งมันจะมันจะบ้าเข้ามานะ
ปู่มันได้ไหม
เห็นปะ มันมีตัวหลุดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ให้เพื่อนต่อเลือดนะเราก็กลับไปฟาร์ม ผมรอเล่นจังหวะสองอะ อย่าผมไม่โดนว่ะ อุ้ยโอ้โหผมไม่โดน โหโดนตายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อนน่าไหวอยู่มั้งโอเคเพื่อนไหว ผมฟาร์มบูแล้วไปทำข้างบนต่อเหมือนเดิมอะไม่ค่อยอยากตีต่อเท่าไหร่ อุ้ย carry ลำแล้วด้วยป่านเจี๊ยบอะไรเงี้ย ปล่อยได้นะเพื่อนคือผมไม่ได้ call กับเพื่อนด้วยแคมป์ผมมันเสียงดังอะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคตาย รอดยากเจอเป็นนี้ ถ้าไม่มีลำคือยังไงก็โอกาสตายเยอะนะ ผมรีไปต่อได้อยู่ตรงกลางเหมือนมีประเด็น เหมือนลมมันยกมั้ง เมื่อกี้เห็นนะแบบ ถ้ามันยกไปแล้วก็ไฟง่ายอะ ข้างล่างโดน จอยมี ulti วะต้องรอจอย ulti ก่อนเนี่ยวิตัว ulti ไอ ulti มินสตาแม่งตัวแก้ assassin เลยผมทำอะไรมันไม่ได้เวลาอยู่ในโบจอย ulti นะต้องรอจอย ulti หมดก่อน จอยน่าจะหมดละ ลาดปึ๊บโอเคสวย คิวฟรีหมดเลยว่ะมามาจากร้านล้วนๆเลยเนี่ย
เจ็บมากพี่
โอ้ยจอยแรงจัด
เจ็บมากพี่
จอยใจ
โหทีเดียว
ไอ้เหี้ย
เป็นนี้แม่งเก่งตรงลาดเพื่อนง่ายนี่แหละแบบเวลาเพื่อน trade lane อยู่แล้วก็โหนไปลาดอะไรเงี้ย ผมน่าจะวน buff ยาวๆไม่ไม่มีอะไรให้ทำรอเพื่อน trade lane เหมือนเดิมอะเพื่อน trade ปุ๊บแล้วก็โหนไปฆ่าเกมเรานำอยู่ ข้างล่างน่าจะทำยากนะผมน่าจะทำได้แค่ข้างบนกับตรงกลางไม่ก็ในป่า จะตี buff แดงเสร็จไปเอา blue ต่อเนี่ย buff ฟ้ามันก็จะขึ้นวะเฮ้ยหรือผมไปเวท blue มันดีวะ ตรงกลางแหลมมาก ตายปะ โอ้โหเชี่ย พลาดว่ะเพื่อนมันยกออกพอดีอะแล้วแบบผมไอ้นี่ผมโหนไปใส่ตัวอีฟ มานาหมดละกลับไปฟาร์ม blue เนี่ย ฟาร์ม blue เสร็จน่าจะต้องไปทำบนต่อนะข้างบนโดนกดเฉยเลยเฮ้ยเพื่อนเราโดนแต่น่าจะไหวอยู่ พี่โตสวัสดีครับ ไม่ได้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 ไอตัวนี้ฆ่ายากถ้ามันอยู่ใกล้ป้อม มันมีแบบสองวาร์มั้ง เฮ้ยเม็ดแหลม ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับรอดยาก ข้างบนก็ครึ่งหลอดแต่ไม่รู้ลำอย่างผมไม่มีมานาน่าจะได้แค่สองสลิงนะ โอ้โหไม่โดนว่ะไม่มีอันติด้วย สวยละได้ป้อมบนเดี๋ยวผมรอเล่นจังหวะสองเหมือนเดิมนะให้เพื่อนเปิดให้ก่อนเฮ้ยมันเบิร์ดก๊อกรอลมกับจอยอันติโอเค หมดละรอร้านนะ คิวฟรีครับผม
ให้กูล็อกกันนะ
ไอ้บอสปากกูฟรีไอ้สัตว์
โห
สิบเอ็ดต่อห้าผมแบบคือไฟยังไงก็ชนะตอนนี้เงินมันขาดนะเดี๋ยวรอเอาเต่าให้เพื่อนต่อ มีบูเกิดด้วยผมเอาเต่าเสร็จแล้วก็โหนไปบูได้ตรงกลางมีเวฟ ต้องดูก๊อกก่อนไป บูไม่ได้ละ เฮ้ยไอ้ก๊อก ไอ้ก๊อกโดนดึง ช่วยไงเนี่ย โอเคกลับไปฟาร์มบูกัน ฟาร์ม blue เสร็จเฮ้ย carry มันน่าจะเดินตัดตรงมุม buff แดงนะเราโหนไปฆ่าได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเลี้ยวหายแล้ว ต้องหนีว่ะไปลมตัน โอ้น่าไม่น่ารอดว่ะเอ้ย เฮ้ยอาจจะรอดอาจจะรอด ผมวิ่งไปเรื่อยๆได้อยู่ มันไม่มี skill ตามอ่ะ ไอ้ยกำยำกำยำน้องน้องเย็นเย็นเย็นอะไรเนี่ยเฮ้ย ยกหน่อยเพื่อนสวยไอ้เหี้ยมีมีคนช่วยเว้ยมาดิเอาเป็นสิบรับ จะฆ่าพี่ยากแล้วน้องอีกร้อยปีเลย ผมไปฆ่าตรงงานต่อได้เนี่ย mage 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 กับ carry แหละมาแต่ carry มันน่าจะรอด เอา mage อะ ปึ๊บปึ๊บ mage ฟิก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยขาดทีนึง โอเคได้ละ กลับไปฟาร์มข้างล่างต่อโหนโหนฆ่าเสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์มแล้วก็โหนมาฆ่าต่อแค่นี้แหละเล่นเป็นนี้ง่ายๆ ผมน่าจะฟาร์มชิลแล้วนะเพื่อนมันแบบสี่ห้าก็ไหวอะตอนนี้ รอ blue เกิดแล้วเอา blue กันปล่อยเพื่อนไฟยังไหวเลยดูดิเพื่อนมันยิงตัวทีมฝั่งผมมันตกแล้วล่ะ ขอแค่ผมโหนไปแล้วผมไม่โดน ulti roam กับ ulti มินชิต้าผมว่าผมไม่น่าตายนะต้องรอแบบอีกฝั่งมันกด skill ไปก่อนอะ โอเคโหนไม่โดน มีเอฟบนไปเอา buff แดงแล้วเอาป้อมบนได้นะ ถ้าใครมากันก็ฆ่าได้ มากันหน่อย หนีรอดยากนะครับ เจตาย หายไปเลย อุ้ยมัน warp กลับ มีหลอดนะเพื่อนมีหลอดนะ โอ้แม่งมันเข้าไปป้อมในเลยว่ะเดี๋ยวผมรอตีหลอดอะ จอย <laughs> การหยิด warp การหยิด warp
ใจเย็นๆ พี่กายเอาหน่อย <laughs> เฮีย
เพื่อนไอแครอทมาช่วยตีหน่อยเนาะจะไปยืนดัก โอเคเพื่อนมาละ บูเกิดว่ะโหนไปเอาบูได้นะ ใครการหมโหนใส่แค่นั้นแหละ จอยมา วิไวจังวะเสียบู ปึ๊บปึ๊บโหนยอกโหนยอกเอ้ยโหนไม่โดนดิเอ้ยโดนติ โอ้ไม่น่ารอดว่ะ ผมต้องตีตัว โอ้ ไอ้เหี้ยโหนพลาด โหนไม่โดนเส้นหนึ่งแต่น่าจะจบแล้วมั้งเพื่อนมันเอาให้อยู่อะ สวยมีหลอดตรงกลางด้วยสิบวิไม่น่าเกิดทันนะเบฟไม่เกิดด้วยเฮ้ย carry น้องจบกลางจบกลาง โอเคสวยเพื่อนทำดีมากน้องชาย ประมาณนี้นะครับ ผมไม่อยากแอคเยอะเท่าไหร่เอาเป็นว่า Bboss หนึ่งศูนย์กายหงิดแล้วกันครับ ได้มันอยู่นะเกมเนี่ย ผมโหนพลาดเยอะด้วยแม่งโหนไม่โดนเยอะจัด คือผมกำลังฝึกเฟนีอยู่ไง แล้วมาเจอตี้นี้เฉยเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน